เป็นแกงใต้ค่ะ อันนี้คั่วกลิ้งค่ะ กับปลา ฟรีแล้วแต่เราจะหยิบนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ ให้ฟรีค่ะ วันนี้เราจะมากินแกงใต้กันนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันบางจากค่ะ พัทยากลาง กับข้าวมีหลายอย่างเลยค่ะ น้ำดื่มน้ำแข็งฟรีค่ะ ผักก็ฟรีค่ะ ก็มีน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ ก็หยิบได้ตามชอบเลยค่ะ อ๋อ สายบัว อ่า
ไม่กลับบ้านเองสามแล้วสามแล้ว
อันนี้แกงขี้เหล็ก กับอะไรนะหมูอ่ะ เป็นแกงใต้ค่ะ อันนี้คั่วกลิ้งค่ะ กับปลา ผัดเผ็ดปลาค่ะ อันนี้ค่ะฟรีแล้วแต่เราจะหยิบนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ ให้ฟรีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
ต้มขาหมูชะมวงถ้วยหนึ่ง
อันนี้เป็นต้มขาหมูชมวง เพิ่มขึ้นมา ไม่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ